สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพบกันอีกแล้วในช่องบับบี้ดีดี วันนี้จะมากับแหวนอันนี้เลย Love is going คือน้องเป็นแหวนค่ะ พอเราเปิดมามันเหมือนกระจกใส่แหวนอะไรสักอย่างนี่แหวน เคยเห็นคนเขารีวิวกันก็เลยเอามาบ้างอะ มันมีแบบกลมด้วยนะคะ แต่เราจะรีวิวแบบเหลี่ยมค่ะ มาแกะกล่องนี้กันเลย ขอให้ได้นะอยากได้สีเขียวบ้างแต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ต้องใส่ชุดสีฟ้าหรือเปล่า <laughs> ไม่มีชุดสีฟ้า มีแต่เขียว เข้มมาก อย่าดูการ์ดอย่าดูการ์ดมันการ์ดขึ้นมาแล้วอ่ะ โอ้แบบนี้มันเป็นอย่างเงี้ยเรนโบว์ ตัวไหนเรนโบว์อ่ะ เอาไปเอาไปเอาไปบ้าบ้าเอาไป
ก็ตัวเองเห็นแล้วจะไปนั่นทำไมไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น อันนี้ไปก่อน แป๊บนึงนะไม่รู้ว่าจะได้อะไรนะ แต่แบบนี้อ่ะไม่รู้ว่าอะไรอ่ะ แต่รู้ละไม่ได้กระต่ายแน่เลย น้องที่มีแมวอยู่ด้วย ชุดสามสวยมาก
ตัวไหนคะ
เหมือนจะเป็นน้องอะไรไม่รู้อ่ะโอ้จังกบสวยเลย มันสวยจริง สวยเหมือนรายการอะ มันคือสวยมันจะเป็นอย่างนี้
ไหนคะโชว์ค่ะ
มันจะเป็นอย่างนี
โอ้ใกล้ไปค่ะ
้ จะลองดูว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่านะ ดีว่าน่าจะต้องเป็นจริง
Love is complete.
เฮ้ยเป็นน้องที่อยากได้พอดีเลย เป็นน้องที่ถือแหวนน้องแมวมันมีน้องแมวน่ารักมากตัวนี้น่ารัก
ไหนคะไหนโชว์ค่ะ
สวยสวยจริง
ตัวนี้ไม่ชอบคนแต่ว่าชอบตัวนี้ตอนแรกเห็นแบบผมสีเหลืองๆคือ
โชว์ค่ะ
ตอนแรกเห็นมาค
นึกว่าลาบูบูเหรอื
อคิดว่าตัวที่เราไม่ชอบแต่พอเปิดมาเจอแมว ก็คือ ได้ตัวที่อยากได้ กว่าแต่ว่ามีตัวที่อยากได้กว่านี้ แต่ไม่เป็นไรอยากได้ตัวนี้จริงๆเพราะว่ามันถือแหวนน้องแมวถือแหวนที่ชอบตรงน้องแมวอย่างเดียวนี่แหละ
อ๋อ เซตค่ะ
มา
อ๋อมันมีรอยตัดอยู่นะ
ต้องเอาแหวนออกก่อน ไม่ได้อ่ะ
มีกรรไกรค่ะ โอ้
มาดูกันว่าจะเป็นยังไง
ทำไงบ้างคะ
เราต้องยกถ้าเราวางมันจะไม่ฟินเห็นไหม
อืม เออไม่เห็นเลยยกดีกว่าน่าจะมีโต๊ะอืม
แต่ถ้าอันนี้จะดีกว่าถ้าเราขยับมันน่าจะสวยอ่ะเอ้ย
อืม อืม
ขยับมันจะมีไอ้นี่แต่ว่าถ้าวางธรรมดาเลย
ไหนคะอ้าวอืม
นี่ขยับได้
มีคริสตัลเขาสวยมากเลย
แล้วเกลี่ยให้มันทั่วๆนะอย่างนี้เลย โอเค เราต้องใส่น้องให้มันตรงด้วยเฮ้ยน้องมีโฟมอ่ะ น้องมีโฟมอ่ะ น้องตัวนี้มีปะ น้องตัวนี้ไม่มีทำไมน้องตัวนี้มีโฟมอ่ะ ทำไมน้องตัวนี้มีโฟม ถามหน่อยได้ไหม
เขาอาจจะล็อกไว้ไม่ให้มันหักไงลูก
น่าจะใช่แหละ แต่รู้ว่าตอนนี้เพชรเป็นอะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้เพชรเราต้องเกลี่ยให้มันเป็นอย่างนี้เลย ประมาณนี้เลย พอเราใส่น้องเข้าไปเราก็ยังต้องยกอยู่ดี 1 2 3ใส่ ได้เลย น้องจะนั่งเอียงเอียงน่ารักน่ารักอย่างนี้
อืม
ต่อไปน้องแหวนครับน้องแหวนน้องแหวนเป็นโบพอเห็น
แหวนเป็นแบบไหนโชว์หน่อยค่ะแกะได้ยังคะ
แหวนรู้ไหมว่าตรงเนี้ยมันอาจจะบางอันมันจะเหมือนกับแหวน
อืม ไหนแหวนเป็นยังไงคะโชว์ก่อน
พอ เห็นแหวนเลยรู้เลยว่าตัวอะไร
โชว์แหวนนี่ โชว์ให้เห็นค่ะโชว์ให้เห็นค่ะ
ตอนที่เห็นแหวนคือยังไม่รู้ว่าตัวอะไร
ถือ
แต่ว่าตอน
ได้ไม่ดีมากเลยค่ะถือดีๆค่ะถือเข้าไปใกล้ๆหน้าตัวเองค่ะ
นี่ค่ะ
อืม
คือบางอันมันจะไม่เหมือนพอออกมาเห็นแหวนยังไม่รู้ว่าตัวอะไรแต่พอเห็นสีผมทองทองไม่คิดว่าจะได้ตัวที่เป็นผู้ชายแต่ว่าพอเปิดมาเจอแมวอีกก็คือได้ตัวที่ชอบ
อืม
เราชอบไหม
เราต้องดูตรงที่มันมีรอยให้เราใส่นะ
อ่า
ยกบล็อกได้ทุกตัว
ถือไว้ค่ะถือไว้เออถือไว้ค่ะ
เราต้องดูให้ถูกทางด้วยนะ น้องแมวถือแหวน น้องแมวถือแหว
อ่ะเอามาใกล้ๆค่ะเอามาใกล้ๆค่ะ
น
โอ้ไม่เห็นหน้าเลยค่ะเห็นด้านข้างค่ะ ก็คุณ
1 2 1 2 3
ก็คุณหันด้านข้างจะเห็นข้างยังไงล่ะคะ
ยังไงคะ
เออค่ะ
อย่างนี้ค่ะ
ใช่คุณวาง
วางผิดเหรอคะ
คุณตั้งใจวางแบบนั้นเนี่ยค่ะ
แป๊บหนึ่ง
โถ่เอ้ยนะคะ
1 2
อา
มันจะเป็นอย่างนี้1 2 3น้องไปอยู่ในแก้วแล้ว
อืม
ทำไมดูอีกคนมา แล้วทำไมมันแน่นทุกอันอ่ะ แต่ทำไมอันนี้มันออกง่าย
อันนี้คืออะไรคะอันนี้คืออะไรคะ
ริงค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะได้
มันจะเป็นริงค่ะ
อันไหนเนี่ยมี
ไม่รู้อ่ะ
ที่จริงได้ตัวที่ชอบหมดเลยนะ เนี่ย
Love is Company
ที่จริงดีๆชอบหมดเลยนะ
ค่ะอ่ะ มาค่ะ เรียบร้อยค่ะโชว์ทั้งสองอันค่ะ ถือสองอันค่ะ
ที่รวมกันก็คือมีแต่คนไม่มีตัวสัตว์
ใช่ถือสองอันค่ะพอแล้วค่ะ อ่ะมาใกล้
จะว่าไปมันเหมือนมี สัตว์อยู่ทั้งคู่เลยอะ
ค่ะ
อยู่ข้างๆทั้งคู่เลย
อ่ะ
โอเค
อ่ะค่ะ
น้องน่ารักมากเลย
มองค่ะ
ถ้าจะถ่ายจุดนี้เลย
อืมโอเคค่ะ
ต้องลาไปก่อนนะคะกับคลิป อะไรนะ
นั่นนะสิ
เปิดกล่อง
เปิดกล่องจุ่มและของเล่นค่ะใน ช่อง
<laughs> ช่องตัวเองไม่รู้
โบโบ
ป๊อปปี้
ป๊อปปี้
โบโบ
ป๊อปปี้ดีๆค่ะป๊อปปี้ดีๆลาไปเลยวันนี้เดี๋ยวครั้งหน้าค่ะเรามีกล่องสุ่มหรือว่าของเล่นอะไรมารีวิวให้ดี
โอเค
ให้เธอดูอีกนะกว่าเนี้ย ที่ <laughs> เราคิดกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ้าเราซื้ออะไรมาที่เรา รีวิวให้เธอได้อีก
นั่งค่ะ
พวกเธอได้อีกเราก็จะ มารีวิวให้ไปเยอะๆนะคะติดตามกดไลค์ด้วยนะคะบ๊ายบาย
ค่ะ โอ้ขอโทษค่ะ เอาขนมมา